เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเป็นเหรียญหนึ่งบาทใหญ่นะคะตั้งแต่เป็นเหรียญเล็กมายังไม่มีเนาะหนึ่งบาทที่ระลึกเหรียญเล็กไม่เคยมีค่ะก็จะสิ้นสุดอยู่ที่ สมเด็จย่าหรือ พวกเหรียญกีฬาเนาะกลุ่มเหรียญกีฬากีฬาแหลมทองซีเกมอะไรประมาณนั้นสถาปนาเหรียญพระเทพเหรียญ สถาปนาพระบรมสถาปนาพระเทพพระเทพจบการศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะ หนึ่งบาทที่ระลึก แล้วก็จะมีเหรียญอะไรอีกอ่ะ อ่า ที่เขาส่งมาขายเนาะก็ดูทีเดียวไปเลยเหรียญ ยี่ยี่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ สองสี่เก้าสามเนี่ยค่ะโอ้โหเหรียญหายากนะโอ้โหสวยมากเลยแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยเหรียญพศสองสี่เก้าสามนะคะจะมีชนิดราคาห้าสตางค์สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ เหรียญ เหรียญห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อสิบห้าบาท เหรียญสิบสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะสองสี่เก้าสามเขาจะมีมีหลายบล็อกนะคะมีแยกย่อยออกไปให้เราได้เล่นหากันนะคะอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่าง อย่างเช่น ตัวพิมพ์หนานะคะอย่างตัวเลขอ่ะเขาจะหนาหนาหนาผิดปกติอ่ะหนากว่านี้ นะคะตัวพิมพ์หนาก็จะมีราคานะคะเมื่อก่อนเคยซื้อขายกันเป็นพันสองพันแต่ตอนนี้เหลือหลักร้อยแล้วค่ะ เหรียญเอ่อสองเก้าตัวหนา เหรียญสองเก้าเหรียญเก้าสามสองสี่เก้าสามตัวหนา แล้วก็จะมีอ่ะนอกจากจะมีตัวหนาแล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะสระอูมีหัวแล้วอะไรอีกนะ ป้านาก็ลืม เพราะป้านาไม่ได้เล่น รู้แล้วก็ลืมเพราะว่าป้านาไม่ได้สนใจหาค่ะ เหรียญแปลกเหรียญหายากอะไรเงี้ยป้านาไม่ค่อยได้ ไม่ได้ติดใจเล่นกับเขานะคะไม่ค่อยมีความ ไม่ได้ไม่ได้มีความอยากจะซื้ออยากจะขายพวกเหรียญแปลกเหรียญอะไรเงี้ยค่ะเพราะเพราะป้านาสายเหรียญหมุนเวียนเหรียญพศเนาะป้านาก็จะเน้นเหรียญที่ ที่มีเป็นเหรียญอ่าหมุนเวียน ป้านาก็ไม่ได้เป็นเน้นเหรียญแปลกหายากค่ะขนาดเหรียญมีเรือสิบบาทมีคนส่งมาขายป้านายังบอกเลยป้านาไม่รับ เหรียญเรือค่ะเหรียญ เหรียญเนื้อเกินน่ะนะคะป้านาไม่ได้รับซื้อ นะคะโอเคก็ตามนี้ ยี่สิบห้าห้าสิบสตางค์ สิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์ ห้าสิบตังค์รับซื้อยี่สิบบาทส่วนห้าสตางค์รับซื้อ ห้าสตางค์รับซื้อสิบห้าบาท นะคะสามรอบรับซื้อสิบบาทค่ะ ก็จะประมาณนี้ ชัดเจนนะคะทุกคน